สลามอะลัยกุมค่ะ ตอนนี้กล่องมาแล้วนะคะ จะมาอัปเดตนี่ อันนี้กล่องขนาดสิบคู่นะคะ ถามว่าชอบไหมชอบมาก ก็คุ้มค่ากับการรอคอยอยู่ก็ได้อยู่นะคะ น่ารักดี เอ่ออันนี้ก็คือเป็นแบบเคเคทองเหมือนเวลาเราการ์ดเชิญแล้วก็แล้วก็ปั๊มปั๊มแบบเคทองนะคะ มันจะแววแววมันจะดูหรูหน่อยนึง แล้วก็ส่วนส่วนอันเล็กก็ได้มาแล้ว แต่อันเล็กมันไม่มีเคอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวล็อตหน้าพี่ทะว่าจะใส่จะใส่ขอบ จะใส่แบบว่าทองทองอย่างนี้เข้าไปด้วย ตอนแรกว่าจะใส่ล็อตนี้แล้วทีนี้แบบมันก็ต้องต้องเพิ่มตังค์หลายบาท แล้วมันต้นทุนมันจะสูงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ทะว่ากลัวว่าพอไปขายราคาแพงมันขายไม่ได้ แต่ทีนี้พอมาเห็นของจริงแล้วรู้สึกว่า ใส่ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะใส่ก็ แต่ก็ยังให้ราคาส่งเหมือนเดิมแหละ แต่พี่ล่าก็อาจจะได้กับได้ได้ไอ้นี่น้อยน้อยลงแต่ไม่เป็นไร คืออยากให้งานออกมาสวยนะคะ อันนี้คืออันเล็กนะคะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าจะใส่แบบทองทองอย่างนี้ ส่วนในนี้คือด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะ โอเค มาอัปเดตให้ดูแล้วก็ขนตาปลอม เอ่อ ก็มีลายใหม่ ๆ มาแล้ว ก็ตอนนี้ที่ที่มีอยู่ในมือจริง ๆ ก็ประมาณสัก ประมาณน่าจะประมาณสิบกว่าลายสิบกว่าแบบได้ แต่ทีนี้น่าจะมาถึงพรุ่งนี้อีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ท้าจะรีบจัดส่งให้นะ อันนี้คือมาอัปเดตกล่องอันนี้ให้ดูกันก่อนนะคะ น่ารักฟุ้งฟิ้งไปได้